Surprise birthday.
สวัสดีพลัง
Happy Birthday นะมึง ขอให้มึงมีความสุขมากๆ มีความสุขทุกวันอยู่แล้วก็ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอบคุณสำหรับมิตรภาพที่ผ่านมานาน รักแหละ เราก็ห่างกันหลายปีแล้วเนาะที่แบบกูก็ไปอยู่โน่นอยู่นี่ของกูบ้าง แต่จะบอกว่ากูก็คือ ไอ้กูคนเดิมของมึงเสมอ แล้วก็ขอบคุณมากสำหรับมิตรภาพดีๆ จะคอยอยู่ตรงนี้ support ทั้งน้องหมิวแล้วก็พีตลอดตลอดตลอดไปเลยนะ
dandon ครับ รู้จักกับพี่มาตั้งแต่สมัยพี่เรียนแสงทอง เพื่อนในกลุ่มที่เรียนมัธยมด้วยกัน ชอบพีมากเพราะพีน่าจะเป็นตัวป๊อปสุด ย่านชื่อฉางขับเวสป้าสีเขียวใส่หมวกกันน็อกลายแตงโม มาเจอพีอีกทีตอนเรียนมหาลัย เจอพีวันแรกวันที่สมัครเรียนที่มหาลัยเลย คุ้นๆว่าเหมือนคนเนี้ย เคยรู้จักเคยเคยเห็น ก็ได้มาจอยกันในกลุ่มที่เรียนมหาลัย ประทับใจในความสนิทพอ support กับเพื่อนเยอะมาก การไปบวชเราแทบจะไม่ต้องอ่านออกค่าใช้จ่ายเลยเลยพี่พี support ให้ทุกอย่าง รู้สึกดีนะครับ รู้สึกดีในหลายๆเรื่องกับพี่พีวันนี้วันเกิดพี่พีด้วยแล้วก็ จะแต่งงานจะมีครอบครัว ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ
ฮัลโหลไอ้เพื่อนรักเฮียเขินกล้องใช่ไหมปกติไม่ค่อยทำอะไรแบบนี้เว้ย ขอบคุณมึงที่อยู่ในทุกช่วงเวลาในชีวิตกู มึงอยู่ตลอดอะนะไม่ว่าตั้งแต่เด็กจนถึงวันที่กูแต่งงานก็ขอบคุณจริงๆ ตอนนี้ก็อายุก็สามสองสามสามกันละเป็นเพื่อนกันมาก็ยี่สิบกว่าปี ขอบคุณจริงๆที่ยังคบกูอยู่นะ Happy Birthday เว้ย ขอให้มึงมีความสุขมากๆ เพราะว่าไม่รู้จะอวยพรอะไรแล้ว เพราะว่าปีนี้ก็พิเศษขึ้นมานิดนึง ไม่นิดแหละ เยอะ เพราะปีนี้มึงจะได้เป็นสามีนะและในอนาคตก็อาจจะเป็นพ่อของลูกนะตอนนี้ก็หนักนิดเบาหน่อยอะไรก็ขอให้มึงสองคนอ่ะ ให้อภัยกันนะค่อยๆพูด เพราะว่าเดี๋ยวต่อไปปัญหามันมีอยู่แล้วแหละคบกันไปเดี๋ยวยังไงปัญหามันก็มีให้ทะเลาะกันอยู่แล้ว อย่าใช้คำพูดที่มันรุนแรงเนาะเพราะว่าอันนี้กูก็ผ่านมาแล้วแหละ นิดนึง กูเป็นคนดีละก็ยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยมึง แล้วเดี๋ยวเจอกันที่งาน
มีความสุขมากๆนะมึง รักมึงมาก ไม่อยากพูดอะไรเยอะ
ขอให้
support ทุกเรื่อง
ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีที่สุดสำหรับ
All the best, brother.
เป็นการ
All the best.
ขอให้โลกนี้ใจดีกับมึงเยอะๆนะ
พลังก็คือพลังนะครับ ก็ยังเป็นพลังในทุกๆวัน นะครับ เป็นคนเก่งอีกหนึ่งคน นะครับ ตลอดระยะเวลาที่รู้จักมาพลังมีการพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ พลังสร้างเป้าหมายใหม่ๆ แล้วก็ไปถึงเป้าหมายไปถึงเส้นชัยของพลังอยู่ ทุกทุกทุกครั้งนะครับ วันนี้ก็ต้องบอกว่ายินดีกับพลังอีกหนึ่งอีกหนึ่งก้าวของพลังเนาะที่ที่กำลังจะก้าวไปสู่ความสำเร็จอีกอีกหนึ่งขั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของครอบครัว หรือว่าในเรื่องของธุรกิจเนาะก็จากที่เจอพลังในวันนั้นนะครับ เมื่อปีเมื่อเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนาะระยะเวลาก็ก็ เข้ามาเป็นสิบปีแล้วเนาะก็พลังก็ยังก้าวสู่ความสำเร็จในเป้าหมายของพลังในทุกๆเรื่อง ยินดีกับพลังในทุกๆก้าวในทุกๆความสำเร็จ ไม่ว่าพลังจะก้าวไปในทิศทางไหน ไม่ว่าพลังจะก้าวไป ยังไงนะครับ ก็ยังเป็นเพื่อนที่เฝ้ารอนะครับ แล้วก็มองความสำเร็จของพลังอยู่เสมอ พลังอยากได้อะไรหรืออยากให้ช่วยอะไรก็ยังพร้อมที่จะยังเป็นอีกหนึ่งเสียงที่คอยสนับสนุนพลังไปยังเส้นชัยที่พลังอยากไป ก็ขอให้สุขนะครับในทุกๆวันนะครับ สุขในยามหลับ สุขในยามตื่น สุขในทุกๆอริยบถของพลัง ไม่ว่าจะหันซ้ายหรือหันขวานะครับ ก็ขอให้พลังมีความสุข
Happy Birthday นายพลัง อายุเพิ่มขึ้นได้นะ แต่อย่ามีเมียเพิ่มขึ้นก็พอ
ถึงพี่พีเพื่อนที่กิ่งรักมากที่สุดนะคะ ก็ดีใจที่เห็นพีมีวันนี้ ก็ คอยเป็นกำลังใจแล้วก็อยู่ในทุกช่วงชีวิตของพีเสมอ ไม่ว่าจะเป็น part ไหนๆนะคะกิ่งก็กิ่งเชื่อเลยว่าพีจะเป็นคนที่มีคุณภาพกว่านี้แน่นอน พี่พีคือ the best ของความเป็นเพื่อนของกิ่ง พีคือจุดที่กิ่งมองหันกลับไปแล้ว มันเป็นความสบายใจที่สุดในชีวิตทุกครั้งที่มีปัญหา ก็ อยากให้หลังจากนี้เป็นสิ่งที่ดีขึ้นสำหรับพี่พีตลอดไป แล้วก็คาดหวังว่าเราจะอยู่กันแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆ ยินดีมากๆที่พี่พีกำลังจะก้าวเข้าไปในสู่ชีวิตที่ มันมัน เขาเรียกว่าไงอะอบอุ่นขึ้นดีขึ้น ก็คอยเป็นกำลังใจให้พีเสมอพีคือเพื่อนที่น่ารักมากๆ และกิ่งเชื่อว่า ไม่ว่าใครจะมองพี่พียังไงอะไม่ดีหรือดียังไงกิ่งไม่เชื่อเพราะว่าเพื่อนกิ่งดีที่สุด อันนี้คือคำพูดที่พี่พีพูดกับกิ่งเสมอ ดังนั้น วันนี้ก็เช่นกันจะเป็นกำลังใจให้พี่พีแล้วก็รักพีมากๆ แล้วก็ขอบคุณที่ support กิ่งทุกอย่าง ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงวันนี้ พี่พีไม่เคยปล่อยมือกิ่งเลยแม้แต่ครั้งเดียวในในครั้งในทุกครั้งที่มีปัญหาก็อยากให้เราจับมือกันแบบนี้ไปเรื่อยๆในใน the gang เรา มีความสุขมากๆนะคะ เพื่อนรักก็ขอให้ตอนนี้มันเป็นการเริ่มต้นที่ดีของชีวิตคู่ แล้วก็ขอให้หลังจากนี้วิธีวินาทีหลังจากนี้ชีวิตพี่พีมีคุณภาพที่สุด แล้วก็กิ่งจะเป็นกำลังใจให้พี่พีอยู่นี้หันกลับมาก็คือจะเจอกิ่งตลอด
สุขสันต์วันเกิดนะมึง แก่ขึ้นอีกหนึ่งปี ใช้ชีวิตให้มันดีๆ ขึ้นกว่าเดิม เออใช้ชีวิตระวังขึ้น แล้วก็ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดี แล้วก็ทุกๆปีของมึงเป็นปีที่ดีขึ้น มีทั้งเงิน มีทั้งความรัก มีทั้งเพื่อน แล้วก็ครอบครัวที่ดี กูก็จะอยู่เป็นเพื่อนกินเหล้ากับมึงแบบเนี้ยเรื่อยๆ ตลอดไป ของขวัญไม่มีนะ นั่งเป็นเพื่อนกินเหล้าเป็นนั่งกินเหล้าเป็นเพื่อนมึง สับสน <laughs> รักมึงนะครับ
ฮัลโหลชะนีแก่ขึ้นอีกปีแล้วเนาะถ้าสมมติว่ากูไปเลวใส่มึงก็ไม่ขอโทษหรอก แต่ว่าวันเกิดก็ขอให้มีความสุขมากๆด้วยละกันนะ ยังไงก็รวยอยู่แล้วก็ขอให้รวยมากกว่าเดิม รวยยิ่งๆขึ้นไป ไม่ต้องทักนะคะว่าใส่ฟิลเตอร์ใส่ค่ะ เพราะว่าหน้าหน้าจริงเหี้ยไปหน่อย ก็ขอให้มีความสุขมากๆแล้วกันร่ำรวยเงินทอง ขออะไรกะยังไงก็เป็นอยู่เป็นเพื่อนกูกินเหล้าไปนานๆแล้วกันนะ เพราะว่าไม่มีเพื่อนแล้วกูก็ไม่มีเพื่อนคบแล้ว bye
ปีนี้วันเกิดของพลัง พีมาม่าขออวยพรให้มีความสุขมากๆนะ คิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา แล้วก็ปีนี้เธอจะเป็นผู้ใหญ่แล้วนะ มีครอบครัวแล้วเนาะขอให้พีคิดดีทำดีเนาะให้มีกิจการ เจริญก้าวหน้าเนาะ เออแล้วก็มีความละมีความสุขกันมากๆนะ เออหนักนิดเบาหน่อยอภัยกันนะเออพลังอย่าใช้อารมณ์กับคนนะ แล้วต้องเป็นเด็กดีนะ คิดดีทำดีพูดดี ปีนี้หม่าม้าไม่มีอะไรอวยพรให้นะ นอกจากคำพูดที่ดีๆ และให้พลังกลับเอาไปคิด จะทำอะไรให้นึกถึงหม่าม้า โอเค
อ่าบอกรักบอกรักหน่อย
รักนะ จุ๊บจุ๊บ
สุขสันต์วันเกิดนะที่รัก ปีนี้ก็ แก่ขึ้นอีกปีนึง หนูก็อยากจะขอให้พี่พีมีแต่ความสุข แล้วก็ตัวหนูเองหนูก็จะคอย support พี่พีอย่างนี้ไปเรื่อยๆ อยู่ข้างๆพี่พีในวันที่พี่พีต้องการ หนูขอบคุณพี่พีในทุกๆเรื่องที่ทำที่พี่พีทำให้หนู แล้วก็พี่พีเป็นความสุขของหนูเหมือนกัน แล้วก็พี่พีก็เป็น ทุกๆอย่างในชีวิตหนู วันนี้เราก็แบบกำลังจะก้าวไปอีกขั้นหนึ่งในชีวิตแล้วเนาะแบบเรากำลังจะก้าวไปด้วยกันเอ่อ หนูก็อยากจะบอกพี่พีว่า หนูก็จะอยู่ข้างๆพี่พีแบบต่อจากนี้ไปในทุกๆช่วงเวลา ทั้งแบบช่วงเวลาทั้งทุกข์ทั้งสุข หนูเชื่อว่า ต่อไปนี้ เราจะ สร้างครอบครัวไปด้วยกันได้ดี แล้วก็ จับมือกันข้ามผ่านแบบเรื่องราวต่างๆไปด้วยกันเหมือนที่ เราก็เคยผ่านกันมาเยอะอะเนาะ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่หนูอยากจะบอกพี่พีก็คือว่าหนูภูมิใจในตัวพี่พีมาก พี่พีเป็นคนเก่ง แล้วก็ไม่ว่าใครจะมองพี่พียังไง หรือพูดถึงพี่พียังไงสำหรับหนูพี่พีคือที่สุดแล้ว แล้วก็พี่พีดีที่สุด รักพี่พีนะคะ อยู่ด้วยกันไปจนแก่เฒ่าเลยนะ